วันนี้เราจะมาทำเมนูยำหมูกรอบนะครับ หน้าตาหมูจะเป็นประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยดูเสียงนะ
เอาเลย ไปยำหมูกรอบวงเล็บหรือเปล่าว่าได้กินหมูสามชั้นธรรมดาแน่นอนวะและตอนนี้นะครับโอ้โหมีแขกรับเชิญมาถึงที่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นุนมา พี่นาลองชิมได้นะพี่แม่ลองชิมได้
ต้องกรอบแน่นอน
อันนี้เป็นหนังมันเนื้อ
อันนี้มันเป็นเนื้อไม่กรอบหรอกเออ
เนื้อ
ฟังเสียงนะทุกคนตั้งใจ
เดี๋ยว
พี่กินหนังมันดี
ก็คือแบบผมรักคุณไง
อ้าวโคตรหวานมาหวานในช่อง
อ้วนหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยดูเสียงดิ
อืม
หมูความรักไง
เฮ้ยมาหวานในช่องผมอีกแล้ว
กี่คลิปแล้วเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับรายการเลขาประธานหิว ไปแปรงฟันนะโอเควันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรเลยค่ะ
ไม่บอก
บอกนี่
เอาบอก
คนดูเขารู้อยู่แล้วแหละ
วันนี้เอามาทำหมู
นี่นะครับเรามีแผ่นหมูติดมันแบบนี้เขาเรียกหมูสามชั้น
สามชั้น
เราจะมาทำอะไร
เราจะเอามาทำหมูกรอบแต่ว่าไม่ใช่หมูกรอบธรรมดาวันนี้
มันคือหมูกรอบอะไรวะ
มันคือยำหมูกรอบ
โอเคนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูยำหมูกรอบนะครับโอ้โห
เอาจริงๆไหมไม่เคยทำเลยนะหมูกรอบอ่ะ
ใช่ไหมแล้วเราจะมาทำทำไม
ใช่ เราก็ต้องไม่ทำไม่รู้ก็ต้องลอง
เราต้องลองใช่ไหม
ใช่
คือมันน่ากินนะเว้ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนี่ยมันโคตรน่ากินเนี่ยทุกคนก็เลยจะมาลองทำกันดูใช่ไหม
จริง ใช่แต่ว่าเลขาก็ไปศึกษากับพี่สาวมาพอสมควรแต่ว่าก็เป็นสูตรใครสูตรมันนะประธานไม่เหมือนกันต่อละคนนะทุกคนทำไม่เหมือนกันสักอย่างเดี๋ยวนี้เลขาก็เลยจะเอาสูตรพี่สาวเพราะว่ามันจะทำกระชับเวลาด้วยทำให้ไวด้วยไวขึ้นด้วย
สูตรพี่สาวยังไงคือขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อน
ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาไปซื้อหมูมาแล้วไปซื้อหมูมาจากตลาดใช่ไหมแล้วก็ขับวนมาซื้อผัก
หมายถึงขั้นตอนการทำไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปพูดอะไรนะ
อ๋อ ขั้นตอนการทำก็คือว่าเราได้เอาหมูมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะบั้งหมู
บังหมู
ให้มันเหมือนเป็นชิ้นๆอ่ะ
พร้อมทำยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับคอยดูว่าเมนูที่เราจะรังสรรค์ในวันนี้จะน่ากินขนาดไหนนะครับเมนูที่ชื่อว่ายำหมูกรอบโอเคมาขั้นตอนแรกเลย
ขั้นตอนแรกจะต้อง เหมือนปลุกหมูอ่ะให้หมูมันนิ่มก่อน
อ๋อปลุกให้มันตื่นให้มันนิ่มคืออะไร
ใช่ วันนี้เนี่ยค่ะจะทำเป็น2ชิ้นนะคะเพราะอันนี้มันใหญ่เกินเดี๋ยวมันจะลงกระทะแบบน้ำมันไม่ทั่วก็จะทำแบบผ่ากลางแบบนี้ ทุกคนไม่รู้ว่ามีดมันจะคมไหมนะ
ไม่คม
คม
ไม่คม
มีดไม่คมแต่มกราคมนะ
ไม่คมแต่มกราคม อ๋อมุกเดือนคมลงท้ายด้วยคมอย่างนี้โอเค
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เหมือนไม่ได้นะประธานไม่รับมุกเลยอ่ะ
เลยครับหมดให้ประธานทำอะไรไหมให้ประธานช่วยอะไรไหม
เลยมาหั่นหมูหน่อยหมูมีอาคมปาด
หมูมัน
ไม่เข้าเลย
หนังเหนียวเหรอ
ไปประธานไปทำ
อย่างนี้ต้องเจออาคมของประธานเข้าไปเว้ยมาดู
ประธานไม่ต้องปาดและไม่ต้องทำลึกนะ
ก่อนอื่นต้องขอขมาครูของหมูก่อน
โอเค
หมูมีอาคมไงเราจะมาปาดเฉยๆไม่ได้เราต้องขอขมา
ใช่เราต้องถอนของออกถอนของออก
นะโม พอ
แค่นี้
กูคิดไม่ออกเราจะปาดให้มันเป็นชิ้นยาวอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่สามเนี่ยปาดหนึ่งแล้วก็สองปาดสองอันไม่ต้องปาดขาดนะประธาน
ไม่ขาดเหรออ๋อทำบ้างไว้ใช่ไหม
ไม่ต้องขาด ใช่ใช่ใช่เราทำแบบเล็กๆอีกมุมหนึ่งทุกคนดู
โอ้โห หนังเหนียวเกิน
โคตรหนังเหนียวอ่ะแล้วมันจะกินได้ไหมเนี่ยหนังเหนียวขนาดนี้
โอ้โหหนังโคตรเหนียวเลยว่ะเฮ้ยเลยครับหมอนมันเกิดอะไรขึ้นวะที่เราต้องมาถือกล้องถ่ายกันเองอะ
แต่ก็ไม่มีไง
โอ้โหทุกคนช่องผมนะกล้องไม่มีอะครับโอ้โแต่มีคนจะมาแบบจะมาช่วยเราอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเดินทางมาถึงตอนไหนนะ
ใช่
ที่เขาจะแบบมาถือกล้องให้เราเดี๋ยวผมลองโทรถามก่อนนะทุกคนนะ
ตอนโทรไปทำมาอยู่
กำลังอาบน้ำอยู่ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่รับไหมล่ะจะรับไหมล่ะเอาดูดิไม่รับสายอ้าวรับแล้ว ถึงไหนแล้วครับ
เพิ่งมาเอารถครับผม
อ๋อโอ้โหดูดิทุกคนผมจะให้มาช่วยถ่ายแต่เขายังไม่เดินทางมาเลยครับ
พี่แมนเดี๋ยวรีบไปเลยพี่แมนขับรถแค่5 นาทีก็ถึงแล้วเนาะพี่แมนเนาะ
ถูกต้องครับ
พี่แมน
ครับ
รีบมาหน่อย
โอเคตอนนี้เราทำอะไรกัน แมงกะพรุนหัวล่าสุดใช่ไหม
ไม่บอก
โอ้โหแมงครับ
ไม่บอก
ผมทำหมูกรอบ
เปลี่ยนเมนูตอนนี้ทันไหม
ไม่ทันครับไม่ทันครับตอนนี้จะเสร็จแล้วครับรีบมาชิมนะครับ
เดี๋ยวไปชิมเดี๋ยวไปชิมเดี๋ยวไปชิม
โอเค
อยากจะรู้ว่าอร่อยไหมโอเคแค่นี้แหละ
โอเคแค่นี้แหละครับเนี่ยดูดิพี่แมนเนี่ยเบี้ยวงานผมเบี้ยวผมอีกแล้วล่าสุดก็เมื่อวานนัดถ่ายคลิปกันผมนั่งรอ3 ชั่วโมงอะกว่าแกจะมาทุกคนคิดดูดิ
ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยเอาหมูเถอะ
เอาเหรอ
ไม่เข้าสักทีตอนเนี้ย
มัวแต่บ่นเขา
ไม่รู้ว่า
อาคมจริงอันเนี้ยอาคมจริง
ระหว่างหมูกับมืออะไรจะเข้ากันนะ
โอเคทุกคนระหว่างนี้ผมขอตัวให้เลขาปาดให้มันเสร็จไปก่อนนะทุกคนเราจะบั้งอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมจะบั้งอย่างเงี้ยปุ๊บเป็น3 ชิ้นอย่างเงี้ย
ดูPRATHANปาดดิจะขาดอยู่แล้ว
แต่เราปาดไม่ให้มันขาดเมื่อกี้PRATHANทำตัวอย่างที่ผิดให้ดูไงคือไม่ควรทำแบบนี้นะครับโอเค ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วเลขาผมอะดูดิยังหั่นหมูไม่เสร็จเลยครับน้อง
ก็ไม่เคยทำไงก็มันเหนียวดิมีดอะไรไม่คมเนี่ย
เฮ้ยแต่ใกล้แล้วกันอันนี้อะไรเลขาอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนั้นลองทำแต่เราจะทำให้มันเป็นชิ้นแบบเวลาเราทอดแล้วมันจะได้แบบเราจะมาปาดเป็นชิ้นๆไปเลยไงไม่ต้องมาทำทีหลัง
ทุกคนดูดิเหมือนแบบทุกคนคิดภาพข้าวเหนียวมะม่วงนะที่เขาหั่นเป็นมัน
โอเคได้แล้วมา
ได้แล้วต่อไปทำอะไร
เดี๋ยวเราไปเอา มันอยู่ชั้นต่ำ
เสร็จแล้วทุกคนหน้าตาหมูจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อไปทำอะไรต่อเลยขา
เราจะเอาไปแช่น้ำส้มสายชูเลย
เอาไปเลยนะ
แช่น้ำส้มสายชู
โอ้โหน้ำส้มสายชูเน่าปะถึงขั้นตอนเด็ดแล้วครับทุกคนตอนนี้เราจะมาแช่น้ำส้มสายชูนะครับ
เราต้องเอาด้านนี้ลงนะเขาเรียกว่าอะไรนะด้านหนัง
เอาด้านหนังลง
ใช่
เฮ้ยเป็นสูตรเหรอ
ใช่
สูตรใคร
สูตรพี่สาว
สูตรพี่สาวอีกแล้วเฮ้ยเปลี่ยนชื่อ EP ไหมเปลี่ยนชื่อ EP เป็นชื่อว่ายำหมูกรอบสูตรพี่สาวเอาไหม
ได้เอาเลย
ได้เหรอ
เอานี้แหละเอานี้นะเอาอันนี้ลงนะเราก็จะแบบนี้เอาด้านหนังลงไป
โอ้
เพื่อให้มัน โดนน้ำส้มสายชูมากที่สุดไปลุยเลย
อ่ะนี่ครับน้ำส้มนะครับผมเราซื้อมาไปที่เรียบร้อย เปิดฝาก่อนสิเปิดฝาก่อนไม่เปิดจุกมันเอามีดปาดออก
เปิดฝาแล้ว อ๋อ
โอ้ติดตลกแล้วเลยหาติดตลกซะแล้วเราเทไปเยอะไหม
ก็ให้มันทั่วหมูอ่ะ
ให้มันท่วมหมูนะ
ใช่แล้วก็ใส่ทิ้งลงไป
โอ้ใส่แล้ว
โอเคนะทุกคนรอประมาณ 5-10 นาที
5 ถึง 10 นาที
ใช่จับเวลาเลย
โอเคเรารอ5 ถึง 10 นาทีนะครับทุกคนแล้วเราก็จะเอาทำไมแล้วเราก็จะเอาลงกระทะทอดกันนะครับทุกคน let's go ระหว่างรอใน5นาทีนะครับผมมีกิจกรรมไม่ใช่มีกิจกรรมดิเขาเรียกว่าอะไรวะเราจะมาแข่งเกมสมัยโบราณกันใครเคยเล่นเกมนี้บ้างเกมเป่ากบครับทุกคนนี่คือกบของผมนี่กบของ PRATHAN นะทุกคนไหนกบของเลขาอยู่ไหน
นี่เองกบของเลยค่ะ
จะสีอ่อนกว่าของ PRATHAN นะ
ใช่
อันนี้กติกาเขามีว่ายังไง
เขาเหมือนว่าเป่าให้มันขึ้นทับกัน
ให้มันทับกันถ้ากบของใครทับก็แสดงว่า
คนนั้นชนะคนที่อยู่ข้างล่างคือแพ้
โอเคเริ่มไหม3 2 1เฮ้ย
เฮ้ย อ่อนเกินดูใกล้ๆทุกคนดูใกล้ๆดูเสียงนะ
เฮ้ยทุกคนเทคนิคมันต้องเป่ายังไงวะเทคนิคการเป่าเดี๋ยวขอลองก่อนนะ
เดี๋ยวบอกตอนสุดท้าย
เดี๋ยวขอซ้อมก่อนนะ ทำไมมัน ไม่กระโดดแบบทับอย่างเงี้ย น่ะ
มายัง
เอาใหม่อะเลขาเริ่มก่อน
รอบสุดท้ายนะไม่แก้มือ เอาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆอ่อนให้ก่อน
อุ้ย เฮ้ยเลขาทำยังไงวะ
ไม่บอก
โดนแน่บอกเลยโดนแน่รอบเนี้ย เฮ้ยมันไม่ไป เฮ้ยไล่รอบเดียวได้รอบเดียวได้รอบเดียว อุ้ยกระเด็นไปไกลเลยอะ อุ้ย
เอาดิ
เดี๋ยวมันจะออกสนามแล้ว
มาจับ
จับมีจับด้วย เฮ้ยมันไม่ ยัง เอ้ยประธานชนะเว้ย ฟังเสียงอะทุกคน
เออ
ไม่รู้ว่าเด็กยุคนี้เคยเล่นกันหรือเปล่านะทุกคนนะ อ่ะตอนนี้ครบเวลายัง
เดี๋ยวเราคีบดูก่อนเดี๋ยวเราดูคีบดูสีของหมูก่อนนะ
ได้หรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มซีดแล้วเห็นไหม
ถ้าได้สีมันจะซีดน้ำส้มสายชูมันจะกัดใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เห็นไหม แต่ว่าขออีกนิดหน่อย
อ่ะโอเค
ขอกินข้าว
เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอีกประมาณ3นาทีนะครับตอนนี้นะครับผมเวลาผ่านไปประมาณ10นาทีเศษๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูหมูกันที่เราหมักไว้นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงมาแล้วนี่ดูทุกคนดูสี
สีได้แล้ว
แตกต่างกันไหมอันนี้
อันนี้คือ
แช่น้ำส้มสายชู ไม่ได้แช่
ไม่แช่ มันก็จะแบบสีซีดๆเปื่อยๆแบบนี้นะครับ
ใช่เหมือนสุกไงเหมือนต้มเขาจะเอาสิ
เมื่อกี้ลืมบอกนะครับคือเราตอนแรกที่บอกไว้ว่าจะเอาไปทอดก่อนจริงๆยังนะครับเราต้องมาซับทิชชู่ให้มัน
ซาทิชชู่ก่อนให้มันไม่กระเด็นไงให้มันน้ำ
แห้งแล้วเราก็จะเอา
ช้อนส้อม
มาจิ้มให้มันเป็นพุนๆรูพุนๆนะครับทุกคนจริงๆอ่ะคือเราดูเมนูเนี้ยเหมือนจะง่ายนะทุกคนแต่จริงๆยากมากเลยกว่าจะได้แต่ละขั้นตอนนะครับแล้วจิ้มไปเลยใช่ไหม
ใช่ อืม
เลขาเดี๋ยว
ทุกคนหนังมันเหนียวจริงทุกคนดูดิ
เราจะทำยังไงดีโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะจิ้มให้มันเป็นแบบพุนๆแบบนี้นะครับแล้วต่อไปเราจะเอาไปทอดใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยนะครับขั้นตอนนี้ค่อนข้างยากนะเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ที่มันแบบเพียบพร้อมนะครับทุกคน
บังไม่ได้ไม่มีที่อยู่ที่เสียบอ่ะ
มันจะเป็นหมูกรอบให้ผมไหมเนี่ย EP เนี้ย
เดี๋ยวเลยค่ะจะลองทอดเดี๋ยวไม่ต้องบังดูนะมันจะเป็นไหม ว่า
จะลองแบบนี้เลยเหรอคือจะลองทอดแบบไม่ต้องบั้งเลยอ่ะ
ได้ในมันก็จะเป็นหมูกรอบอยู่แล้วมันทอดน้ำมันมันร้อน
อุ้ย
มาขออุปกรณ์
EP นี้วัดดวงว่ะ เรียบร้อย
เขาว่าให้ใช้ไฟกลาง
ใช้ไฟแบบไม่ต้องแรงเหรอเทใส่น้ำมันอ่ะน้ำมันเฮ้ยทุกคนมันจะเป็นหมูกรอบให้ผมไหมวะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรไปล้างมาล้าง มาล้างมาล้างล้างไป นี่หา
<laughs>
<laughs> ขามันจะเป็นหมูกรอบให้เราไหม
เป็น
ทำไมมันอุปสรรคเยอะเลยขนาดนี้วันนี้ <laughs> หน้าโคตรเหลือเอาเลย
อยากให้กิน
เอ้ย ระวังคว่ำนะเว้ย ลงไปแล้วเปลี่ยนชื่อเมนูอีกเปลี่ยนชื่อเมนูยำหมูกรอบวงเล็บหรือเปล่า <laughs> เสียงกระทะเดือดแบบโคตรน่าฟัง พูดอะไรหน่อยครับเลขาครับ
ไม่รู้อะลุ้นอยู่ไงตอนเนี้ย
เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับว่าระหว่าง หมูกรอบหรือว่าหมูสามชั้นธรรมดานะครับว่าได้กินหมูสามชั้นธรรมดาแน่นอนว่ายำหมูสามชั้นธรรมดาธรรมดาเลขาว่าไงเมื่อกี้
เหมือนเมื่อกี้มันเอาช้อนส้อมแทงเข้าเดี๋ยวเราลองเอาช้อนส้อมมาแทงก่อนดีกว่า
ลองเอา
เข้าไหม
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ รีบช่วยกันแทงเลย
มันเข้านะ
เฮ้ยเข้าเฮ้ยเข้าดีกว่าเดิมเข้าดีกว่าเดิมตอนแรกมันยังฟิตอยู่ไงครั้งแรกมันย่อมฟิตเสมอ
อะไรหมายถึง
ฮะ หมูนี่แหละเดี๋ยวเราช่วยกันแทงกันทุกคน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นหมูอะไรมาลุ้นกันนะคะว่ามันจะเป็นหมูอะไรคะว้าย
เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะหมูกรอบของเราอ่ะ มาแล้วเลขามาแล้วมาแล้วมาแล้วดู
สวยอ่ะได้อยู่ได้อยู่ประธาน
มันก็พอได้อยู่เนาะแต่ว่าตรงหนังมันยังไม่ค่อยฟูอ่ะ
ฟูเพราะว่ามันเจาะไม่ได้ไงเพราะมันจิ้มไม่ได้
เราเจาะได้นิดเดียวอ่ะใส่เลย
นับถึง10แล้วเร็ว
1 2 3 4 5 8
9
10 มา
10
เบ๊เข้าให้หรือลองไปหั่นก่อนไหม
วิโกโกโก
ลองไปหั่นก่อนลองไปหั่นก่อนลองไปหั่นก่อนเดี๋ยวกอง
พี่ฟังเสียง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  เฮ้ยทำได้ทำได้ทำได้
เอ้ย เฮ้ยหน้าตาสวยเฉยว่ะ
เข็มกรอบด้วยบอกเลย
ดูดิเฮ้ยหน้าตาดีอยู่หน้าตาดีหน้าตาดีดู
ขอบคุณขอบคุณ
หน้าหมายถึงผม เดี๋ยวลองชิมชิ้นไหนดีเอาชิ้นแบบพอดีพอดีพอ
นี่เสียงกรอบมาเสียงกรอบมา
อร่อยป่ะ เฮ้ยเฮ้ย พี่แมนมาถึงไวจังวะ เอาเฮ้ยพี่แมนมา
จริงดิ
ดูดิ
โอ้มาซิง
และตอนนี้นะครับโอ้โหมีแขกรับเชิญมาถึงที่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนูนา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หนูนาพี่แมนน้องนัททิวไมเซมากาเตะโอ้ตอนนี้ช่องแสนซับแล้วดังแล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ เอ้ยดังแล้วดังแล้ว
วันนี้เดี๋ยวผมพามาชิมหมูกรอบฝีมือเลยค่ะไม่ใช่หมูกรอบธรรมดามันเป็นยำหมูกรอบด้วยยำหมูกรอบวงเล็บหรือเปล่า
หมูกรอบหรือเปล่า
อ๋อ
หมูกรอบหรือเปล่าวงเล็บนี่คือหมูจะกรอบหรือเปล่า
กรอบหรือเปล่า
เดี๋ยวทุกคนรอชิมกันนะ
โอเค
กำลังทำอะไรอยู่
กำลังหิวเลย
หิวเหรอพี่ไม่กินข้าวมาที่บ้านนะ
ไม่ได้กินเลยก็คือแบบลองท้องแบบ
ตอนนี้ทำขั้นตอนทอดอยู่
เดี๋ยวพามาดูบอกเลยว่าขั้นตอนการทำมาบอกเลยว่าถูกทุกขั้นตอน
เอ้ยทำไมน้ำมันมันแดงมันดำเถอะวะ
ฮะ
เข้าไปแล้วรอบนึงไง
โอ้หลายรอบแล้วใช่ไหม จะจีบไปไหนเนี่ยยิงก็ฟันเหลืองๆอยู่
ลองชิมดูลองชิมดู
ลองชิมดูพี่แมนกรอบหรือเปล่ากรอบหรือเปล่า
ชิมเหรอ
มันหายกรอบแล้วมั้งก็คือแบบวงเล็บไว้ไงว่ากรอบหรือเปล่าก็ลองดู
กรอบหรือเปล่า ต้องกรอบแน่นอน
อันนี้เป็นหนังมันเนื้อ
อันนี้มันเป็นเนื้อไม่กรอบหรอกเออ
เนื้อ จะให้กรอบนะ
นี่นี่นี่
นี่อันนี้
แหละแหละแหละ
ฟังนะ
ฟังเสียงนะทุกคนตั้งใจ
เดี๋ยว
พี่กินหนังมันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อก็คือแบบผมรักคุณไง
อ๋อเฮ้ยโคตรหวานมาหวานในช่อง
อ้วนหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยดูเสียงดิ
อืม
เสียงแบบ
อืม
หมูความรักไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มาหวานในช่องผมอีกแล้วโอ้โ
เห็นป่ะ
กี่คลิปแล้วเนี่ย
ห
กี่คลิปแล้วเนี่ย
เฮ้ยคือเราไม่ได้หวานกันแบบนี้มานานแล้วไงก็หวานให้น้องๆเขาดูหน่อย
อืม
โอเค เลขารีบๆทำหน่อยนะอย่าให้เสียรสชาติอย่าให้เขาว่าเราแบบฝีมือไม่ถึงได้นะเราจิ้มยังอันนี้เราจิ้มยัง
จิ้มแล้ว
จิ้มแล้วจิ้มแล้วบอกเลยว่าขั้นตอนทุกขั้นตอนถูกกระบวนการหมูกรอบทุกอย่างไม่มีการเดานะครับ
นะ อะไรนะ
อะไรคือเดา
เดาสูตรไงเดามั่ว
อ๋อไม่มีการเดาสูตร
อันนี้คือผมจะทำขั้นตอนการหมูกรอบอยู่ยังหมูกรอบอยู่นะยังไม่ได้ทำน้ำยำอะไรนะตอนนี้ปาไป 2-3 ชั่วโมงแล้วใช่แค่หมูกรอบอ่ะคือเราต้องมายำอีกนะทุกคนนะ
เดี๋ยวขอถามเป็นความรู้เลยอันนี้ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงๆมันจะสุกไวทำไมเราไม่ใช้ไฟแรง
มันจะไหม้ไงพี่ไม่ทั่ว่
ใช พี่มันต้องเป็นตามขั้นตอน
เราก็ต้องเลยใช้ไฟ กลางๆ
ใช่แล้ว
อ๋อโอเคนะครับผมพอดีดี
แล้วพี่หิวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงไหม พี่หิวไหม
ได้หมด
มีอยู่นะ
ไหนอ่ะ มันไม่ใช่อันนี้
แบบว่าหั่นเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไง
จะมากินเฉยๆได้มาเป็นตากล้องเฉย
โอ้เป็นแต่กินก็ต้องเป็นตากล้องทำตัวมันมีประโยชน์ดิเออ
โอเคเดี๋ยวไม่ได้กิน
ไปถ่ายอะไรมาครับเมื่อกี้
ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยมาพี่ผมไม่ไว้ใจพี่ถือผมถือเองดีกว่าคลิปนี้ก็จะชิวๆนะทุกคนนะอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดนะครับมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็แล้วแต่เลขานะครับเราอย่าไปคาดหวังนะครับถ้าเราคาดหวังเยอะมันก็จะผิดหวังนะทุกคนนะเรา
เกิดมันไม่อร่อยเราต้องบอกว่าไง
บอกว่าอร่อยดิ
อร่อย
วงการออนไลน์พี่วงการ YouTube ไม่อร่อยบอกอร่อย ใช่
ถ้าเกิดว่ามันไม่น่ากินเราต้องทำให้มัน
น่ากิน
โอเคครับผม แต่พี่แมนจะบอกเลยว่า
ว่า
การชิมครั้งนี้ฝีมือของเลขาพี่แมนจะบอกจากใจเลย จะไม่ละครจะคือเอาความเป็นจริงเลย
ยังไง ความเป็นจริงเลยใช่ไหมวันนี้
คือไม่ว่าไม่โกรธพี่แมนนะ
ไม่โกรธครับ
ถ้าเกิดว่าอร่อยพี่แมนก็จะบอกอร่อยแต่ถ้าเกิด
ถ้าไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เฮ้ย
บอกแบบนี้เลย
วันนี้พี่คนจริงว่ะโอเค
พกความจริงใจมาเต็มร้อย
เดี๋ยวมาวัดฝีมือเลขาด้วยว่าเลขาจะทำผ่านไหมวันนี้
ว่าแต่ผักชีลอยกี่วันแล้ววะ
อันนี้เป็นจากอิตาลีไงสั่งมาเยอะสั่งมานานมันก็เหี่ยวนิดนึง
อ๋อนี่ต้นหอมลืม
<laughs> ผมก็ผักชีตาม
กินได้ใช่ไหม
<laughs> กินได้
โอเค
ไม่ต้องไปพูดอันนี้ไม่ต้องพูดคือเราแบบไม่ต้องไปเซลเลยโอ้โหคนดูเขาไม่รู้อยู่แล้ว
โอเคในระหว่างการรอเดี๋ยวพี่แมนขอไปเติมพลังก่อนนะ
ไปเติมพลังคือ
แบบ สูดอากาศบริสุทธิ์เนี้ย
ได้เดี๋ยวผมตามดูว่าทำอะไร
กาหลงเปล่า
เดี๋ยวก็โทรมาให้ลบคลิปตอนนี้นะครับหมูกรอบที่เราทำได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเว้ย ว้าว
โอ้โอ้เจ็บมือ
มา ยินดีกับหมูกรอบพี่หน่อย เฮ้ย ต่อไปเราทำอะไรต่อไปเราทำอะไร
ทำน้ำยำที่เหมือนไม่
ทำน้ำยำใช่ไหม
ใช่เราขอใช้พี่เมนดีกว่านะเนาะกระเทินมาแล้วเราให้พี่เมนมีส่วน
เฮ้ย
ได้ได้พี่เป็นลูกมือให้ได้
ร่วม ตำพริกพี่
ตำพริกใช่ไหม
ตำพริกใช่
มาพี่แมนได้ตำพริก
จับพริกใส่เลย
พริกนี่ต้องกี่เม็ด
แล้วแต่เลยพี่
แล้วแต่พี่เลยใช่ไหม
เอาไปเผ็ดๆไหมล่ะ
โอเคพี่ชอบกินแซ่บอยู่แล้ว
โอเคงั้นก็เอาหมดนี่แหละ
เออเดี๋ยว
พี่เด็ดขวดมันออกด้วย
เด็ดเด็ดด้วยเด็ดด้วยลูก
จำราคาไม่ได้
อันนี้อะไรประธาน
หอมครับ
อันนี้อะไร
เหม็น
พูดเองนะ
พูดเองนะ
หอมกับเหม็นไงมันต้องอยู่กัน
ได้นอนนอกบ้าน้แท้
โอ
เอวดีซะด้วยสิ
เข้าตาจริงหน่อยเฮ้อะ
หลับตาทำไม
ว้าวโว้
ว้าวว้าว
โอ้โห
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
เอามา เฮ้ย เนี่ยเห็นไหม
โอ้
เนี่ย
ว่าเฮ้ย
<laughs> นี่อาหารทิชชูเช็ด ฉลองเสื้อใหม่ครับตั้งแต่ซื้อมาไม่ได้ซักเลยใส่อย่างเดียว
อยู่เฉยๆ
วีเช็ควีเช็คเสื้อตอนนี้ราคากี่บาทครับวีเช็คหน่อย
ตอนนี้อยู่ที่ 4,500 ครับ
4,500นะครับทุกคนลุงหมูครับลุงหมูเงินหมูเห็นแล้วสะดุดตาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่23ใบเทา
23ใบเทา23,000นะครับทุกคนอุ้ย
เป็นเงินแท้
โอ้โหหรือกระเป๋า
กระเป๋า
RDS
อาดิแอดตอนนี้อยู่ที่12ใบเทา
12,000 บาทนาฬิกาคาซิโอ
จานตัวนี้ 20ใบเขียว
20ใบเขียว200เฮ้ย400ทำไมนาฬิกามันถูกจังพี่ฮะ
พี่จำไม่ได้
ผมดูแล้วอันนี้น่าจะเป็นนาฬิกาที่จากเยอรมันนะพ่อค้าชื่อ คาริสโกโกมัสใช่ไหมผมยาว
ผมไม่ใช่ดิผมยิกๆน้อยสั้นๆมีเขาหนวดโกนออกมาแล้ว
ๆมีหนวด เหลือแค่เขา
อะไรให้เขา
เฮ้ย
ตัดคิ้วข้างหนึ่งเท่ๆตัดคิ้วข้างหนึ่ง
ไม่สองข้างเลย
ผมข้าง ช่างมันทุกคน เฮ้ยนี่กางเกงครับกางเกงนี่หนังจิงโจ้ปะ
โอเค ตัวนี้ยีนแท้
ยีนแท้หนังจิงโจ้
กระเป๋าด้านในจะเป็นหนังจิงโจ้ ตัวนี้แค่กระเป๋าอะแค่กระเป๋า11เอ้ยไม่ใช่111ใบแดง
กี่บาท กี่บาทวะทุกคน111 ใบแดงกี่บาทวะ
น่าจะแสนกว่าแค่กระเป๋า
ปื๊ด เอาก็ผมตกใจไง
เรื่องจริง
รองเท้า
รองเท้าตัวนี้ของแท้อันนี้จะเป็นหนังที่ว่าเขาหุ้มปอกไว้ ตัวนี้อยู่ที่น่าจะ343ใบแดง
อุ้ย โอ้ทุกคนมาดูมาดูมาดูโอ้เล็บขบ
สาม
เดี๋ยวยำได้ยัง
อ๋อยำครับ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 
ยำเฮ้ยแบตเราจะหมดยัง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ขาย
อะไรอะไร นี่อยู่นี่
เอาเลยขาวไปแล้ว
โอ้ยนอ
ใส่พริกแล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่เยอะๆนะคะได้อร่อย
ทำไมต้องดมครับ
ๆดมชอบดมกลิ่นนะคะทุกคน
โอ้โห
ตอนนี้นะครับเลขากำลังทำ
น้ำยำ
น้ำยำนะครับทุกคน
พี่แมนใส่น้ำปลากี่ช้อน
เอาช้อนใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ก็น่าจะใช้ประมาณ <laughs> สามช้อน
จะใช่
สามช้อนพอเลขาพี่พูดเล่นเอาตาม
เลขาพอแล้วพอแล้ว
สอง
ความพอใจดุลพินิจของเลขาเลย
<laughs>
กลิ่นมะนาวเป็นไงนะทิวได้กลิ่นมะนาวแล้วนะทิวหิวเลย
วันนี้เครื่องไม่ครบนะคะทุกคนขาดน้ำอะไรนะกระเทียมดองเดี๋ยวเลขาจะไม่ชิมนะคะจะให้น้องอาทิวเป็นคนชิม
ไอ
เป็นคนแรกเลย
อุ้ยน้องจะเป็นไรไหมเลขา
ไม่รู้
นัททิวจะเป็นไรไหมนะ
แต่จริงๆนะแค่น้ำยำก็น่ากินแล้วดูสิความแซ่บ
จริงไหมพี่ พี่พูดจริงใช่ไหม
พูดจริงนี่
เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็จะให้น้องอาทิวชิมพี่พูดตรงๆนะพี่ได้ปรุงเพิ่ม
เอาตรงๆเลยลูก
ความจริงนะจ๊ะ
ขาดอะไร
ดูหน้า
อุ้ย
เผ็ด
ทำไมนัททิวทำหน้าอย่างนั้น
เผ็ด
เขาบอกว่าขาดความเผ็ด
ล่ะพี่
น้องบอกเผ็ด
มาชิม
มาสิมากระติก
มาชิมมาชิมแล้วก็บอกหน่อยว่า ขาดอะไร
มัน
ขาดความหวาน
ขาดความหวาน
คนตอนนี้นะครับเราก็จะเอาหมูกรอบที่เราได้ทำกันประมาณ4ชั่วโมงนะครับเราก็จะมาเทใส่ในน้ำยำที่ทำไปเมื่อกี้เพิ่ง10
ได้
นาทีนะครับผม
ไปเอาเลยใส่เลย
ดำเนินรายการต่อเลยครับเนี่ยค่ะ
ให้เข้ากัน
โอ้ตอนนี้ใส่หมูกรอบลงไปแล้ว
โดยแบบ
หอมหอมอ่ะ
แล้วก็เป็นต้นหอมผักชี ตามจริงยำต้องใส่ใบขึ้นช่ายนะคะทุกคนแต่ว่าเราหาใบขึ้นช่ายไม่เจอแล้วก็
รู้จักไหมใบกุ้ยช่ายอ่ะ
รู้จักดิ
เป็นยังไงพี่
ใบกุ้ยช่ายที่ว่าเขาไปทอดขายตลาดนัดไง
อะไรมันกุ้ยช่าย
<laughs> คนละอันกันใช่ไหม
ใช่
อุ้ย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 ดูสีสันโคตรน่ากินน่ะ เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร อุ้ยอะไร
ไม่รู้
ว่าไงทิวไหม
แต่แซ่บหวาน
คืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม้ไป
พอได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเลขากรรมกรเลขากรรมกร
เฮ้ยไปไหน เนี่ยพี่แมนเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
กรรมกร
เลขาบอกรายการกูไม่ชิวแล้ว
นี่ทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อย
ว้าว
เดี๋ยวเราไปรอดูว่าทุกคนจะติเลขาว่ายังไงบ้าง
ยำหมูกรอบหรือเปล่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้พี่แมนพี่หนูนาน้องนัททิวน้องไม้นะครับได้ชิมกันคอยดูซิว่าทั้ง4คนเนี้ยเต็ม10จะให้กี่คะแนนนะครับทุกคนครับ เฮ้ยทุกคน
ครับ
ยำหมูกรอบมาแล้วครับ
ว้าว
แล้วก็จะถึงเวลาได้กินแล้
เอ้
ว
ย
เฮ้ยทุกคน acting เกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อดีใจไง
acting กันแปลกๆนะ
โอ้ยจะได้กินฝีมือเลขาทั้งทีอ่ะมันก็ต้องดีใจไง
อ่ะ
โอเคโอเคโอเคเลยครับตามสบายนะครับผมอันนี้จะเป็นหมูจากอิตาลีนะครับที่เราสั่งมากันนะครับ
เออ
เนื้อเกรดเอเลย
ใช่ครับอ่ะใครชิมเลยครับเดี๋ยวเรามาให้คะแนนพร้อมกันว่าเต็ม10ทุกคนให้เท่าไหร่
ให้คะแนนหน้าตาก่อนไหมให้คะแนนหน้าตาก่อนไหม
อ่ะคะแนนหน้าตา
คะแนนหน้าตาก่อนอ่ะไม่เอาพี่ไม้ก่อน
สำหรับพี่แมนนี่คะแนนหน้าตาพี่แมนให้ไปเลยอยู่ประมาณ 5ครับ
คะแนน เต็ม 10นะ
เฮ้ย
เต็ม10ให้5ให้5
ทำไมพี่พูดอย่างนั้น
เพราะว่ายังขาดแต่งอยู่นิดนึง
อ๋อค่ะเครื่องเคลียงผัก
ตกแต่งนิดนึงครับผม
อันนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามารอดูว่ารสชาติจะอร่อยไหม
อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับสิทธิ์ของใครของมันนะให้คะแนนเท่าไหร่ก็ได้ไม่โกรธนะครับไม่โกรธ
คะแนนหน้าตาของพี่แมน ครับผม จะไม่โกรธนะเนี่ย
ไม่โกรธครับไม่โกรธไม่โกรธแล้วพี่นาให้เท่าไหร่คะแนนหน้าตา
ไม่โกรธอ๋อไม่ ให้เด็กก่อนเลยให้เด็กก่อนเลย
ฮะ
ไม้ให้เท่าไหร่คะแนนหน้าตาอาหารนะ
98ค่ะ
โอ้
อุ้ย
โอ้
ย
อุ้ยทำไมไม้ให้โหดจังเลยเฮ้ยเพราะอะไรวะ
เพราะว่าน่ากินเลยนะ
มันอ๋อมันหิวมันหิว
นัททิวให้เท่าไหร่นัททิว
ให้7ครับ
ให้7
เจ็ดหักอะไรอ่ะหักอะไร
ว่าความเผ็ดมันเยอะไป
อ๋อยังไม่ได้ชิมรสชาติเลย
เฮ้ยนัททิวชิมมาก่อนแล้วไง
ไม่ก็ชิมหน้า
อ๋อ โอเคไง
เอาชิมน้ำยำมาก่อนแล้ว
อ่ะสำหรับพี่ฮะนะให้เต็มเลย
เฮ้ยเพราะอะไรวะพี่
1 เต็ม 10เอ้ย9 เต็ม 10ครับพูดผิด
ขาด1คะแนนไปไหนอะ
เพราะอะไร
ผักไงไม่มีผักให้แบบกัดแรง
อ๋อผัก
เอ้ยนี่ผมพูดไปแล้ว
ไง ก็มันเหมือนกันไงเหมือนกันนั่นแหละ
แต่มัน
โอเค
มึงจะพูด
โอ้ยชิมก่อนเลยใครคนแรกจัดเลยพี่
ละ
ขออนุญาตเลยนะขออนุญาตเลย
เสียสละให้คนที่แก่ที่สุดก่อน
อุ้ย อุ้ย
พูดจาหยาบคายว่ะ
อุ้ย
เอาก็ให้คนแก่ก่อนไง
อุ้ย
ถอดกางเกงฟาดไปดีไหมเนี่ย
อุ้ย เอากางเกงฟาด
กางเกงไง เดี๋ยวพี่ขออนุญาตชิมก่อนเลยนะ
จัดไปเลยครับพี่
แล้วเดี๋ยวมันจะเหนียว
กล้องไหนเอากล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
ไม่มีเหนียวพี่ไม่มีเหนียวเราทำมาดี
เอากล้องไหนกล้องไหน
กล้องไหนก็ได้พี่จัดเลยครับ อู้
อืม
อุ้ยเสียงแบบกรอบกรึบกรึบ
ได้ยินเสียงกรอบมาเนี่ย
เฮ้ย
เป็นไง
เดี๋ยวค่อยให้คะแนนอุ๊บไว้ก่อนอุ๊บไว้ก่อนอุ๊บไว้ก่อน
กูไปก่อนใช่ไหม
นี่
อุบไปอุบไปอุบไป
อุ๊บไว้อุ๊บไว้อุ๊บไว้
อุบไปก่อนถือก่อน
ก็ได้
เอา อ้วกเขาให้ทิวทำหน้าดีๆทำหน้าเหมือนอร่อยอะอุ๊บไว้อุ๊บไว้
อาเทียมทำไมหน้านิ่งอ่ะ อุบะอุบะ
ไม้
พี่ไม้บ้าง
ไม้ดีๆนะเว้ยไม้
อยู่ที่เธอ
อู้เนี่ยเสียงมีเสียงนะมีเสียงกรอบนะ
อุ้ย
ทุกคนมีคะแนนในใจกันยังครับ
มีแล้วมีแล้ว
ถ้ามีแล้วพี่ดูนาให้เท่าไหร่ครับเต็ม10
พี่ให้8แล้วกันครับ
อุ้ย
พี่ว่ามัน
8เต็ม 10
ขาดน้ำปลาไปนิดนึง
เฮ้ยมันก็สูงอยู่นะ8เต็ม10โอเคไหมเลขา
ขาดน้ำปลาไปนิดนึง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 
โอเคไหม
ได้อยู่นะ
โอเคนะ อ่ะพี่แมน
พี่แมนให้เป็น9เลยครับคือ
อุ้ย
ความกรอบได้เลยความกรอบความละมุนดีมากแล้วก็รสชาติจากที่ว่าพี่แมนเคยไปกินอาหารภัตตาคารมาแล้ว
อุ้ย
บอกว่าเลขาทำใกล้เคียงมากเลยครับ
อุ้ย เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ของจริง
อันนี้จากใจใช่ไหมพี่
เราทำอาหารใกล้เคียง
จากใจครับไม่อันนี้ไม่โกหกจริงๆ
อ่า
จาก
แอบกูไปกินตอนไหน
เฉยๆอยู่
น้อง
ไม่มีอะไร
ไม้น้องไม้น้องไม้
ให้10เลยพี่โอ้เพราะว่ามันอร่อยหรือว่าเป็นเพราะหนูหิวก็ไม่รู้
อุ้ย
เอาว่า
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วเกือบดี
อร่อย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 พี่อร่อย
นัททิว
ให้8ครับ
ให้ 8
อ่ะ อะไร
ขาดความหวานอยู่นะ
ขาดความหวาน
ความหวาน
เนี่ยคนเรารสชาติมันชอบไม่เหมือนกันไง
ไหนผมลองชิมดิ
ไปทานลองชิมมา
จัดการเลย
เดี๋ยว
ถ่ายใกล้เลยพี่แมน เอออุ้ยตายด้วยอุ้ย
โอ้โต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 
ใส่เลยพี่
ผมให้1พอ
ประธานมันอร่อยนะเพราะอะไรให้หนึ่ง
เฮ้อะไรคุยอะไรกัน
อ๋อ เต็ม10ไปเลยพี่ผมให้เต็ม10
เออมันอร่อยจริง
เจอเนี่ยชิ้นเนี้ย
ขออีก
ให้เลขาชิมบ้างดี
อ่ะ
ให้เลขาชิมตัวเองน่ะ
เลขา
signature เลยต่อชิ้นเนี้ยเลขาต้องกัดให้มีเสียงไว้มีเสียง
เหมือนพยายามให้มันกรอบแบบมันเหนียวเลย
มันยังขาดเค็มอยู่นะ ขาดความน้ำปลา
นิดเดียวนะนิดเดียว
ดูรวมก็โอเคนะพี่เนาะ
ใช่โอเคครับโอเคเลย
เออแต่ขออนุญาตเบิ้ลเลยนะ
เฮ้ย
เอาเลย
แมนแมนแมน
คนละเบิ้ลครับ
แมน และเลขาประธานหิว EP นี้นะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู
ยำหมูกรอบ
หรือเปล่าเอากลับบ้านดีกว่าเว้ย
อ้าว
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ไปแล้วเฮ้ยสงสัยอร่อยจริงนะเนี่ย
อร่อยไงแต่ว่าแค่ให้คะแนนเราน้อยแต่ว่าอร่อยไง
โอเค เดี๋ยวโอเคชอบกดไลค์นะครับผมกดแชร์คลิปนี้นะครับและใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเลขาประธานหิว EP หน้าเนี่ยอยากให้พวกเราทำเมนูอะไรลองเสนอคอมเมนต์มาเลยนะครับผม EP นี้ขอลาไปก่
บ๊ายบายโป๊ก
อน